สวัสดีค่ะ คลิปนี้แอดมินมาอัปเดตพายุไต้ฝุ่นโคอินุนะคะ ตอนนี้ถึงไหนแล้วเราไปอัปเดตกันเลย อัปเดตสถานการณ์พายุหมุนเขตร้อนในมหาสมุทรแปซิฟิกเช้านี้วันที่สามตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พายุไต้ฝุ่นโคอินุกำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือค่อนไปทางเหนือมุ่งไปทางด้านตอนใต้ของเกาะไต้หวันในช่วง ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และจะเคลื่อนตัวต่อไปยังด้านตะวันออกของประเทศจีน แถวมณฑลกวางตุ้งและฮ่องกงคาดว่าจะอ่อนกำลังลงอีก จะไม่มีผลกระทบโดยตรงต่อสภาพอากาศของประเทศไทยของเรา เนื่องจากมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมประเทศจีนตอนใต้ทำให้พายุอ่อนกำลังลงในช่วงเวลาดังกล่าว ส่วนฝนที่ตกช่วงนี้ฝนเกิดจากอะไรฝนเกิดจากหย่อมความกดอากาศต่ำและจากร่องมรสุมที่พัดผ่านประเทศไทยและลมพัดเข้าสู่พายุยังคงต้องติดตามเป็นระยะระยะนะคะ ไม่ต้องกังวล ขอให้พี่ๆน้องๆทุกท่านติดตามประกาศ หรือติดตามข่าวสารจากกรมอุตุนิยมวิทยาคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ